จากกรณีสาวโพสต์รูปภาพของชายชราคนหนึ่งที่บังเอิญได้เข้าไปเจอ ระบุไว้ว่า คุณตาท่านนี้ได้เดินทางข้ามจังหวัดจากสระบุรี มาเพื่อตามหาลูกชายที่ทำงานอยู่ที่จังหวัดนครปฐม เนื่องจากตอนนี้ผู้เป็นแม่ไม่สบายอยากให้กลับไปช่วยดู แต่คุณตากลับหาลูกชายไม่เจอ ซ้ำร้ายเงินติดตัวที่มีก็ใช้ไปหมดกับการเดินทาง ช่วยตามหาลูกชาย ลูกชายทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถนครปฐม แต่ไม่รู้ว่าชื่อร้านและก็พิกัดเบอร์โทรก็ไม่มี ลูกชายชื่อวินัยคงทรัพย์ ตาจะมาบอกลูกชายว่าช่วยไปดูแลแม่เขาหน่อย แม่เขาไม่สบาย ตาชื่อวิชัยคงทรัพย์ บ้านอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ตำบลพระลาน ตามาตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่เจอลูก เงินติดตัวก็ไม่มี นั่งรถมาหมดแล้ว ตอนนี้ตาบอกจะกลับสระบุรีใครเจอตาก็ช่วยๆกันหน่อย สงสารเขา ตัวเราก็ช่วยได้เท่าที่ช่วย คงพอค่ารถค่าข้าวนะตา ทว่าล่าสุดกลิ่นเริ่มไม่ดีเมื่อชาวเน็ตเข้ามารวมตัวแฉวีรกรรมระบุไว้ว่า ตกลงลุงคนที่ไหนกันแน่ เคยให้ตังแกด้วย แกเป็นใบ้ด้วยเปล่า หรือยังไงงง แต่มาบ่อยแถวดอนตูม แกเคยได้ตังแกก็จะวนๆมา แต่สักพักก็จะหายไปพักใหญ่งงและก็งง บางทีก็เจอที่วัดใหญ่ ถือกระเป๋าใบหนึ่งเข้าไปคุยแบบนี้ในงานศพที่มีคนเยอะๆ บางทีก็โผล่มาที่ดอยตูม เคยมาแถวบ้านบอกว่ามาจากราชบุรี มาตามหาลูกชายเป็นช่างอยู่อู่ซ่อมรถ แถวศาลายา มุกเดิมเลยเมียป่วย เคยเจอแกเหมือนกัน แกเล่าให้ฟังแบบนี้ แต่นานมากแล้ว หามานานแล้วไม่เจออีกเหรอ ตั้งหลายปีแล้วนะ เพิ่งมาที่ร้านเองครับให้ตังไปด้วย กลัวว่าหลอกเอาตังหรือเปล่า ดูกันดีๆ เมื่อกี้ก็ช่วยไปแล้ว แต่ลุงบอกบ้านอยู่ที่สุพรรณบุรี เลยบอกลุงไปว่าเดี๋ยวให้ตำรวจไปส่งที่บ้านเอาไหม ลุงบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินไปเอง เดี๋ยวก็ถึง